ที่เราเรียนปริมาณสารสัมพันธ์เรายังไม่ได้สอนกันไป เอ็ม วี ส่วนพันเป็นสูตรใหม่จำนวนโมลสามารถหาได้จาก เอ็ม วี ส่วนพันโดย M คือเราให้ M เป็นความเข้มข้นในหน่วยโมลต่อลิตรก็คือโมลาร์นั่นเองนะคะส่วน V V คือ V เนี่ยให้แทนด้วยปริมาตรของสารละลายในหน่วยลูกบาศก์เซนนะคะเราจะได้ว่าจำนวนโมลสามารถหาได้จาก เอ็ม วี ส่วนพันด้วยนะโอเคนี่คือทบทวนปริมาณสารสัมพันธ์ว่าเนี่ยที่เราบอกว่า molarity molarity คือจำนวนโมลเทียบกับอะไรสักอย่างจำนวนโมลเนี่ยหาได้จากอะไรบ้างนะคะโอเคผ่านหน่วยที่สามไปแล้วนะอ่ะมาดูกันที่หน่วยที่สี่เศษส่วนโมลเราเรียกภาษาอังกฤษว่า mole fraction เศษส่วนโมลเป็นยังไงอ่ะเราลองดูกันก่อนสมมุติว่าเรามีภาชนะอยู่ใบหนึ่งซึ่งในภาชนะนี้มีก๊าซ A ใส่เข้าไปหนึ่งโมลก๊าซ B ใส่เข้าไปสองโมลแล้วก็ก๊าซ C ใส่เข้าไปสองโมลก๊าซ A B C ไม่ทำปฏิกิริยากันเพราะฉะนั้นก๊าซพวกนี้ก็จะผสมกันกลายเป็นสารละลายทีนี้ถ้าเราอยากทราบเศษส่วนโมลของอะไรก็ตามให้เราเอาจำนวนโมลของสารนั้นหารด้วยจำนวนโมลรวมทั้งหมดอย่างเช่นทีนี้เศษส่วนโมลเนี่ยเราจะแทนด้วยตัวแปร x นะคะอย่างเช่นถ้าสมมติว่าเราอยากทราบเศษส่วนโมลของสาร A เอ็กซ์ เอ ก็มีค่าเท่ากับจำนวนโมลของสาร A คือหนึ่งโมลหารด้วยจำนวนโมลรวมหนึ่งบวกสองบวกสองเป็นห้านะคะเราได้สัดเราได้เศษส่วนโมลของสาร A มาแล้วต่อมาเศษส่วนโมล B จำนวนโมลของสาร B คือสองโมลหารด้วยทั้งหมดก็คือห้าเป็นสองส่วนห้านะคะอันนี้ก็มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสอง อันนี้ก็ ศูนย์จุดสี่ แล้วก็เศษส่วนโมล C ก็ได้จากการเอาจำนวนโมลของก๊าซ C หารด้วยจำนวนโมลรวมก็สองหารห้ามีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสี่ เหมือนกันนะคะทีนี้เศษส่วนโมลรวมเนี่ยของสารทุกตัวที่เป็นองค์ประกอบของสารละลายเนี่ยถ้ารวมกันหมดแล้วจะมีค่าเท่ากับหนึ่งเสมออย่างเช่น ศูนย์จุดสอง บวก ศูนย์จุดสี่ บวก ศูนย์จุดสี่ มีค่าเท่ากับหนึ่งนะคะแล้วก็อันนี้เพิ่มเติมถ้าสมมติว่าอยากทราบร้อยละโดยโมลสามารถเอาเศษส่วนโมลเนี่ยค่า x ต่างๆเนี่ยมาคูณหนึ่งร้อยได้อย่างเช่นอยากรู้ว่าเนี่ยในในของผสมเนี่ยที่เป็นสารละลายเนี่ยมี A อยู่ร้อยละเท่าไหร่โดยโมลเราก็ให้เอา เศษส่วนโมลของ A คูณร้อย เพราะฉะนั้นเอา ศูนย์จุดสอง คูณหนึ่งร้อยก็จะมีค่าเท่ากับ ยี่สิบ ก็คือเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือเรียกว่าร้อยละ ยี่สิบ โดยโมลนะคะ เนี่ย A ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ B สี่สิบเปอร์เซ็นต์ C สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบ สี่สิบ สี่สิบ ก็รวมกันเป็น หนึ่งร้อย พอดี นะคะ อันนี้คือหน่วยของ เศษส่วนโมล อ่ะ ต่อมาความเข้มข้นในหน่วยที่ห้า คือความเข้มข้น part per million ส่วนในหนึ่งล้านส่วนนะคะ part per million เนี่ยเป็นการบอก ปริมาณที่น้อยมากๆ เราเลยเทียบกับหนึ่งล้าน ความเหมือนก็คือเหมือนกับร้อยละทุกประการ แต่ปกติแล้วเนี่ย ร้อยละเนี่ยเราจะคูณร้อย แต่ถ้าเกิดเป็น part per million ก็คือคูณล้าน ถ้าเราอยากได้ส่วนในล้านส่วนของสารองค์ประกอบใดๆก็ตาม ให้เราเอามวลของสารตัวนั้น หารด้วยมวลของสารละลายทั้งหมด พูดง่ายก็คือความเข้มข้นห้าหน่วยเนี่ยเป็นการบอกปริมาณ ตัวถูกละลายเทียบสารละลายทั้งหมด ยกเว้นเพียงหน่วยที่สามหน่วยเดียวคือหน่วย molarity ที่เป็นการบอกตัวถูกละลายหารด้วยตัวทำ ทีนี้นะคะ เราสามารถแปลงได้ ให้สมมุติว่ามวลของตัวถูกละลายเนี่ยหนึ่งกรัม อยู่ในมวลของสารละลายทั้งหมดหนึ่งล้านส่วนนะหนึ่งมิลลิกรัมอยู่ในหนึ่งล้านมิลลิกรัม ทีนี้ หนึ่งล้านมิลลิกรัมเนี่ยสามารถแปลงได้เป็นหนึ่งกิโลกรัม เพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งแล้วเนี่ย part per million เนี่ยเราสามารถบอกได้ว่ามันคือหน่วยมิลลิกรัมต่อกิโลกรัมนะคะ อ่ะ ทีนี้เรามาลองดูความหมายของมันบ้าง อย่างเช่นสมมุติเราบอกว่าเนี่ยในน้ำดื่มมีฟลูออไรด์ไอออนอยู่ สี่ พี พี เอ็ม แสดงว่าถ้ามีน้ำอยู่หนึ่งล้านส่วน เราแบ่งน้ำเป็นส่วนย่อยๆหนึ่งล้านส่วน มันจะมีเราจะเจอฟลูฟลูฟลูออไรด์ไอออนอยู่สี่ส่วน นะคะแบ่งน้ำดื่มของเราเนี่ยเป็นหนึ่งล้านส่วน เราจะมีฟลูออไรด์ฟลูออไรด์อยู่ สี่ส่วน นั้นก็คือถ้ามีน้ำอยู่ หนึ่งกิโลกรัมนะน้ำอยู่หนึ่งกิโลกรัมจะมีฟลูออไรด์ไอออนอยู่ สี่มิลลิกรัมนั่นเอง อะค่ะ เพราะนั้น เรามี ความเข้มข้นห้าหน่วยนะคะหนึ่งร้อยละสองโมลาร์สามโมแลล สี่ เศษส่วนโมล แล้วก็ห้าส่วนในล้านส่วนนะคะ ทีนี้เราจะทบทวนเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของความหนาแน่น ความหนาแน่นเรียนตั้งแต่เด็กๆแล้ว ความแน่นคือ density ความหนาแน่นมีค่าเท่ากับมวลส่วนปริมาตร ทีนี้เนี่ยหน่วยของมวลก็คือหน่วยเป็นเป็นหน่วยของกรัมหรือกิโลกรัม ถ้าเราใช้หน่วยเล็กแล้วก็ความหนาแน่นเราก็จะคิดเป็นหน่วยเล็กหารหน่วยเล็ก ถ้าเป็นหน่วยใหญ่เราก็ใช้หน่วยใหญ่หารหน่วยใหญ่ นะคะ เช่น ถ้าเกิดว่าเราเอามวลเป็นกรัม ปริมาตรเนี่ยในทางเคมีเรา ปริมาณสารน้อยๆเราก็จะใช้เป็นลูกบาศก์เซน ปริมาตรเป็นลูกบาศก์เซน แต่ถ้าเกิดว่าเราขยายใหญ่ขึ้น มวลใช้เป็นกิโล ปริมาตรเราก็จะใช้เป็นลูกบาศก์เดซิเมตรหรือเป็นลิตร ส่วนในฟิสิกส์เนี่ยต้องใช้เป็นหน่วย เอส ไอ ฟิสิกส์จะใช้เป็นกิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร แต่ว่าในทางเคมีเนี่ยถ้าเราเอาสารมาปริมาณหนึ่งลูกบาศก์เมตรเนี่ยมันถือว่าเยอะมาก สารเคมีเราไม่ได้ใช้เยอะขนาดนั้น เราก็เลยไม่ไม่นิยมจะใช้หน่วยลูกบาศก์เมตรนะคะ เพราะเราจะใช้เป็นสองหน่วยแรกมากกว่าสำหรับหน่วยของความหนาแน่น สิ่งที่ต้องจำก็คือความหนาแน่นของน้ำมีค่าเป็นหนึ่ง หมายความว่าน้ำหนึ่งกรัม คือน้ำที่มีปริมาตรหนึ่งลูกบาศก์เซน นะคะ หรือพูดง่ายๆว่าน้ำหนึ่งลิตรหนักหนึ่งกิโล ก็คือมวลกับปริมาตร ถ้าเกิด D เป็นหนึ่งย้าย V ขึ้นไป ก็คือ V เท่ากับ M ปริมาตร อ่ะทีนี้เรามาลองทำโจทย์การแปลงหน่วยความเข้มข้นนะคะ อันนี้เป็นข้อสอบเก่าของปี ห้าหนึ่ง บอกว่ากรดซัลฟิวริกเข้มข้น เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ โดยมวล ให้แปลงความเข้มข้นให้กลายเป็นหน่วยโมลาร์กับโมแลลนะคะ เริ่มแรกเลย เราต้อง มาพิจารณาก่อนคำว่าเข้มข้น เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ โดยมวลคืออะไร ถ้าสมมติว่า เรามีสารละลาย นะคะ ตัวทำละลายของเราก็คือน้ำ ตัวถูกละลายของเราก็คือ ซัลฟิวริก นะเราเอาซัลฟิวริกละลายในน้ำได้เป็นสารละลายกรด เพราะฉะนั้น คำว่า เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ โดยมวล อย่าลืมว่าความเข้มข้นคือการบอกปริมาณตัวถูกเทียบสารละลาย แสดงว่าเรา มีมวลของตัวถูกละลาย เก้าสิบแปด กรัม อยู่ใน สารละลายทั้งหมดร้อยละก็คือร้อยหนึ่ง แสดงว่า เรามีสารละลายกรด หนึ่งร้อยกรัม เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดเป็นตัวทำละลายไปแล้ว เก้าสิบแปด มันก็ต้องเป็นตัวถูกละลายไปแล้ว เก้าสิบแปด ก็ต้องเป็นตัวทำอีก สอง โอเคไหมคะ นี่คือความหมายของคำว่าเข้มข้น เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ โดยมวล เป็นตัวทำ สอง ตัวถูก เก้าสิบแปด รวมกันเป็น หนึ่งร้อย คือสารละลาย โอเค เรามาดูหน่วยแรก หน่วยแรกที่เราต้องการเนี่ยคือหน่วย โมลา โมลา โมลาคือโมลต่อลิตร การบอกความเข้มข้นเป็นการบอกปริมาณตัวถูก เทียบกับปริมาณสารละลายทั้งหมด เป็นการบอกว่ามีตัวถูกละลายมากน้อยแค่ไหนในสารละลายทั้งหมด เพราะฉะนั้นเศษจะเป็นตัวถูก ส่วนเป็นสารละลาย เรามาดูกัน เรามีหน้าที่ต้องแปลงหน่วยให้ตัวถูก เป็นจำนวนโมล เราต้องการอยากรู้ว่าเนี่ย ถ้ามีสารละลายหนึ่งลิตร จะมีซัลฟิวริกอยู่กี่โมล ซึ่งตอนนี้เรามีซัลฟิวริก ข้อมูลที่เรามีมีเป็นกรัม เราต้องแปลงกรัมให้เป็นโมล เรามีสูตรปริมาณสารสัมพันธ์ว่า จำนวนโมล เท่ากับ มวลเป็นกรัม หารด้วย มวลโมเลกุล นะเราสามารถหาได้จากจำนวนโมลเท่ากับมวลเป็นกรัมหารมวลโมเลกุล ทีนี้ มวลเป็นกรัม โจทย์บอกมาแล้วว่าเรารู้ว่าเนี่ยเรามีตัวถูกละลายอยู่เก้าสิบแปดกรัมแล้วก็แทนเก้าสิบแปดลงไป อ่ะและทีนี้มวลโมเลกุลเราจะหายังไง มวลโมเลกุลเราต้องไปเปิดตารางธาตุ หามวลอะตอมออกมาก่อน มวลอะตอมไฮโดรเจนเท่ากับหนึ่ง ซัลเฟอร์เท่ากับสามสิบสอง ออกซิเจนเท่ากับสิบหก เสร็จแล้วทีนี้เราก็มานั่งบวกกัน ไฮโดรเจนตัวละหนึ่งมีสองตัว ซัลเฟอร์ตัวละสามสิบสอง มีหนึ่งอะตอม ออกซิเจนตัวละสิบหกมีสี่อะตอม เพราะนั้นตรงนี้เราคิดเลขออกมาจะได้เก้าสิบแปดหารเก้าสิบแปดเพราะนั้นจะออกมาเป็นหนึ่งโมล แสดงว่าตอนนี้เราคิดได้แล้วว่าตัวถูกละลายของเรามวล เก้าสิบแปด กรัม มีค่าเป็น หนึ่ง โมล ตัวถูกละลายแปลงเป็นโมลเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อมาสารละลายของเราต้องแปลงให้เป็นปริมาตร หนึ่ง ลิตร ทีนี้สารละลายของเราข้อมูลที่ให้มาเป็นข้อมูลมวล แต่สิ่งที่เราต้องการคือปริมาตร ความสัมพันธ์เพียงอย่างเดียวระหว่างมวลกับปริมาตรก็คือความหนาแน่น เพราะฉะนั้น เราก็มีสูตรว่า ความหนาแน่นของสารละลาย คือ มวล ส่วนปริมาตร เพราะว่าข้อนี้ โจทย์ให้ความหนาแน่นมาว่าสารละลายกรดมีความหนาแน่น ศูนย์จุดเก้าแปดสอง กรัมต่อมิลลิลิตร นั้นถ้าเรามีความหนาแน่น เรามีมวล เราต้องหาปริมาตรได้ นะคะ ความหนาแน่น ศูนย์จุดเก้าแปดสอง กรัมต่อ มิลลิลิตร มวลของสารละลาย มวล หนึ่งร้อย กรัม